สวัสดีครับพี่น้อง FC สนามบอลแพงครับพบกับนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official ครับครับ ตอนนี้ก็ขณะนี้เวลาประมาณทุ่มกว่าๆครับพี่น้องตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านอีหล่าครับยังท่านได้ไปใส่นะครับ นี่นะครับ เราจะเดินทางไปกทมนะครับ จากบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ
แม่นครับยันยิ่งยาวก็ร้อยเลยครับ
อีหลาอีหลากำลังเตรียมของครับ สวัสดีครับ
สิบชั่วโมงได้อยู่ดอกรถผมแม่นครับ ไปเป็นหมู่กัน
มันซากวะ
ไปเป็นหมู่กันเรื่อย
อีหลับเดี๋ยวก็หอดดอกรถตู้แป๊บเดียว
อีหลากำลังเตรียมของขึ้นรถครับ โอ้โห
แล้วตื่นแสง
ตื่นเสียงต้องมาตะตื่น
ๆมันก็ตื่นเนาะ
หัวก็ตื่น
สวัสดีอีหลาจ้าป้าดอีหลาเตรียมชุดไปแบบไร
เดินทางปลอดภัยลูกแล้วพอได้เดินทางแล้ว
จ้าพอแล้วพอกันลูก
เดินทางปลอดภัยครับ โอ้ สบง
พ่อไปแล้วมื้อนี้พ่อนอนสองชั่วโมงว่าสิมาไล่นำพอการกับบ่ไหว
โอ้บ่งมาเลย
อันแล้วบ่
บ่ไหวอีหลีเพราะว่าสิบ่นอนละมื้อนี้จังเลยเขาว่าสิบ่นอนก็สิบ่ไหวก็บ่ได้ขับรถบ่ได้แท้ไปนอนสองชั่วโมง
กินกาแฟสูตรติ
กินไปแล้วไปกินกาแฟไปแล้ว
บ่ใช่จักแก้วก่อนหนึ่งก่อนลงไป
ไปมันก็จะเกี่ยวนี่ล่ะเตรียมของขึ้นรถแล้วพี่น้องเตรียมของสิเดินทางคืนนี้นะครับจักหน่อยก็เดินทางแล้ว
อีหลาเตรียมของ ออกพร้อมๆกันเนาะออกไล่ๆกันนี่ละ
บอกเกะ เอาอะไรกัน
ออกไล่ๆกันครับ
อีหลานมื้ออื่นไปอ่ากรุงเทพก่อน
อ๋ออีหลาสิมีงานก่อนมื้ออื่น
งานนั่นของอันทีมงานน่ะภาพยนตร์เพิ่น
อ๋อถึงงานใครอ้อ
ไปประชุมไปอิหยังนำเพิ่นกัน
คายอ้อ เออ
อ๋อไปประชุม
แม่น มื้ออื่นตอนเที่ยง เอาบรรยากาศยามมื้อคืนขึ้นไปเทิงพู้น
เออ บ่ไปไปนี่ไปไป
ขึ้นไปแล้ว
บ่โอ้พี่น้องบรรยากาศบรรยากาศเย็นดีครับพี่น้อง
อืม บรรยากาศดีครับเย็นจนหนาวแหม
เย็นดีแรงครับ
อืมไคดอกบ่ได้นอนหลายเรานี่
หือ เดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตเซ็ตกล้องแป๊บหนึ่ง
ได้นอนหลายพร้อมไคอยู่ดอก
ไปอยู่
ปวดหัวตึบๆจะกินกาแฟเข้าไปแล้ว
เออแม่นอยู่ โอ้สิไปตื่นกันตอนนี้ <laughs> โอ้พ่ออยู่เปิดแฟลชโหดใช่เปล่า นี่
ไปแล้วจ้าพ่อลูกพ่อนนท์ไปแล้วจ้า
สวัสดีครับพ่อนนท์
จ้า
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพอกันที่งานหมดแล้วจ้า
ครับผม
แม่น้อยไปแล้วได้จ้าแม่ ขอบคุณแม่ครัวนะคะ
ใช่ล่ะคุณแม่ขอบคุณครับแซ่บหลายของหวานแซ่บหลาย
วันนี้แม่ ค่ะ
ขอบคุณครับ ใช่ <laughs> ไม่ได้เกี่ยว ครับ
ไปโดไปกันนะโดมา
เนี่ย เอ้า
มา
ได้กินหนูญ้อนเลาติไอ้ต้น ได้กินหนูญ้อนเลาตินี่ดู
เอ๊ะมันหาหนูเก่งอยู่ดิ
ๆหาหนูเก่ง
ไอ้ขวหนูยอมหมูโดได้หมูเว้น มื้ออนพอกันอยู่พี่น้องเด้อครับ อยู่ศรีราชาครับ ผม
เอ้ามาครบครบแล้วบ่
เกาะลอยศรีราชา นะครับบอไปสองนาทีนะครับเกาะลอยศรีราชานะครับ
เกาะกลางน้ำ
เกาะกลางน้ำ
แม่นสวยงาม
แม่นสวยสวยถ้าเป็นผู้ใดไปพักผ่อนหมู่บ้านก็ได้ได้ไป
แต่อั่น เราสิไปอั่นเราสิไปทันถ่ายโอ้ทันเนาะเราไปฮอดตะเวนอยู่
อ่านั่นเดี๋ยวบุญแล้วเช้าเฮาจะมายังอยากกะเที่ยง
เดี๋ยวไปเที่ยวเป็นจำนวน
บ่าย อืมมันก็สิไปเที่ยวทะเลพุ่นแหล้วเนาะต้องไปต้องไปก่อนไหม
แม่น แม่นเอ้ามีผู้ไปก่อนเราอยู่บ่
ก็มีเขาเจ้าก็สิไป
อ๋อทีมงานเวทีไปก่อนเรา
แม่นไปแล้วทีมงานเวทีทีมงานหมอลำก็สิไปพุ่นเด้ก็สิไปพักผ่อนอยู่เกาะลอยพุ่นล่ะ
อืม
เขาก็มาพักผ่อนบ้านอีหล่า
แม่นมื้อนี้ถือโอกาสมาพักผ่อนมื้อนี้โอ้กิจกรรมหลายอย่างแรงมื้อนี้
พักผ่อนส่ำบ่ได้พักผ่อนนำพอต้นมื้อนี้
พักผ่อนใจครับ แต่บ่ได้พักผ่อนหลับ
ถ้าพาพี่น้องถ่ายคลิปมาให้มาถ่ายคลิปพี่น้องได้เบิ่ง
พักผ่อนใจ แม่น
นะครับ พักผ่อนถือว่าเป็น อ่า พักผ่อนแบบแบบแบบมีความสุข
แม่น
พี่น้อง FC เพิ่นก็มีความสุขได้เบิ่งคลิป
แม่นเราก็มีความสุขที่เราได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
มีความสุขที่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง
แม่นครับ
นะครับถึงสิอดหลับอดนอนก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังครับ
เตรียมของแล้ว
อันนี้คือกิจวัตรประจำวันของอีหล่าสิประมาณนี้ครับ เวลาไปงานเนาะก็สิเตรียมของแบบนี้
มาครับ
พู้นน่ะเพิ่นเพิ่นพี่น้องอย่าลืมไปอุดหนุนเสื้ออีหล่าพู้นน่ะอีหล่าพกเสื้อไปหลายเดะ
เออแม่จินก็ได้เอาเสืออยู่บ่
เอาให้มาเอาแม่ได้ล่ะ
แม่จิน
แม่จินแม่จินคือว่าสิเอาเสื้อนำอีหล่ามาเอาเสื้อนำอีหล่าแหม
แม่จิน มาเอาเสือแม่มามามา
นั่น นั่น นั่น
อันนี้ล่ะเส้นให้พร้อมเลยนี่มา เอาให้พ่อในลูกสองตัว สีฟ้า ฟ้าเขียวน่ะ
นี่จัดเอาเด้อนี่
นี่นี่สีพอนนท์ใส่อยู่นี่
แม่ลูก
เอาเบอร์ M ให้พ่อนี่
ไม่จินเอาเบอร์ S ไม่จินตัวน้อยๆ
นี่เออแม่จินตัวน้อยๆเอาเบอร์
เอ้านี่
S
ผม L เด้นี่
เออ L ตัว L แหละแต่ว่าเขาเขาเอา M
เฮ้ย
เอาเบอร์ S ไม่จินผู้น้อย
แม่จินเอาเบอร์
อย่าว่า
ผู้จอย
แม่จินผู้น้อยผู้จอยเบอร์
เบอร์ยังก็
S ป่ะ
เบอร์เอ็
แล้วพ่อเอาเบอร์พ่อเอา
เบอร์ M
เบอร์ M
ของอ้ายเบอร์ L คือเบอร์
L ไอ้ตัวคือสิใส่ตัวน้อยตัวคือสิคือสิรัดรูปแท้
ต้องมาตัวน้อยๆ
เอามาเฮาคนตัวน้อยเนาะ
อุ๊ยจะโด
เฮาบ่ได้เป็นคนตัวอ้วนตัวอวบคือตัวเนาะ
นี่น้อย
หนูแฮงมักตัวน้อยครับ
อืม
ตัวน้อยว่าซั่น
เบอร์หยัง เบอร์ยังก็จ้าเบอร์ S กับ
เบอร์ M กับ S ครับ
จ้าอย่างละตัว
ใช้ลาเส้นพร้อม
นี่ท่านท่านเซ็นอยู่เส้นข้างหน้าข้างหลัง
เอ้ยเส้นนี้นี่
สีฟ้าจ้ะ
อย่าลืมสีฟ้าเวลาหิวนะเขาบอก มีอั่น FC อั่น กลุ่มหนึ่งมี FC เพิ่นเพิ่นอั่นคอมเมนต์เข้ามาบอกผม
บ่ว่า
ช่องอั่น ช่องพี่ชานนท์อย่าอวยกล้องไว้เดี๋ยวข้อยวินนำว่าซั้น ค่อยๆอวยหน่อยเด้อ
เออค่อยๆอวยนะคือ
ค่อยๆอวยหน่อยนะแล้วค่อยวิน
อ๋อ
ครับพี่น้องสิค่อย
น้อยกูปิดแก๊สแต่บ่เบิ่งให้แน่
ค่อยๆปรับไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่ายูทูบเบอร์ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ดีบ่มื้อนี้มาบ้านอีหล่า
ดีครับดีครับเทิง
เกือบแม่นบ่ได้มาแม่นบ่
เก็บบ่ได้มาครับ มัน
คันแม่นเราเอากระเป๋าให้ตัวมื้อเช้านี่ตัวเป็นจั่งใด
ครับ เอาง่ายกับ พี่น้องก็บ่ก็บ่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 เคยมาเนาะพี่น้อง
เออ
บ่เคยมาแล้วก็ญ้อนว่าความ
ก็ ก็ทรงทรงแบบว่า เอ่อจั่งใดล่ะความรู้สึกแบบโอ้เป็นแบบ
เป็นความเกรงใจแหมพี่น้องเราก็บ่เคยมาเนาะบัดนี้ก็
เออความเกรงใจเราบ่ทันเคยมา
ก็บ่กล้ามาเพราะว่าหนึ่งเราก็หนึ่งก็บ่ได้เป็นบุญเป็นงานเราก็อยากให้น้องพักผ่อนอิหยังซั้นว่าแล้วว่าแบบ มันเป็นเหตุฉุกเฉินมันต้องมาบัดนี้พี่น้อง
อ่า
ลืมกระเป๋า
มีกระเป๋า
ลืมกระเป๋า
บ่ต้นนี่ล่ะอ่าเอากระเป๋ามา
บัดนี้ แม่นครับพี่ต้นเป็นคนเก็บกระเป๋าไว้ต้องกลับมาเอาบัดนี้พี่น้องก็เลย
บ่ต้นบอกว่านำไปเอาอยู่บ้านน้องหญิงเด้อผมว่า
มีเมจิก บ่มีเมจิก
เอาแม่กี่เดือนนี่
มันอยู่หลังเบิด
บ่มี อยู่นี่ก็สิมีตัว
สีฟ้าคือกันจ้ะ
เอาสีฟ้าเด้อครับ
ปากกานำอีหล่านี่เด้ปากกาเทิงรถนำอีหล่านี่เด้
บ่สีม่วง
นี่
ปากกาอีหล่าเลาก็สิพกไว้อยู่
สีม่วงมีแล้วอัน
จริงว่าเป็นคนติดที่หลับว่าจะเป็น
อันนี้ S อันนี้ S จ้า ของไม่กินตัวเล็กๆจ้า
โอ
คนตัวเล็ก้จ้า
แม่จินตัว S ตัว L L L S L S ป๊าด
ผมเอา M ครับ
L แม่จิน S เอ๊นี่แหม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 
ถ้ามี S S ก็สิเอา
M อิหยังนี่แหม
S S
L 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 หน่อยๆนึงนี่
M อิหยังนี่แหมบ่ได้บ่แม่น
เออ โชคดีแล้วโชคดีแล้ว
อันนี้หน่อยใจใจล่ะเส้น
จ้า สีฟ้าสีเดียวกันค่ะโทรศัพท์อะไรมันไม่ชอบโฟกัสไม่ต้องไปส่อง
ผู้ขาจัดจอดแต่มาฮอดเลยคนลังคนกระปุกอย่างเดียวเลยมาฮอด
สาวสำหน่วยค่อยค่ะ
อัลบั้มชุดใหม่แล้วครับ หัวใจตลอแล้วเนาะ
ใช่แล้วแบบเป็นสีอีหลาเจ้าค่
โอ
เปิดเพลงเปิดเพลง
ะ
้อีหล่า
เฮ้ยสุดตาหักอ่านพอตันได้แล้ว เบอร์ M ครับอะ
เบอร์ M ครับ
มีปากกาบ่ลูก
เมจิก
แม่จิกก็ได้แต่พอจิใส่
ถอดออกอืม
แม่จินเบอร์แม่จินเบอร์ S พ่อต้นเบอร์ XL
หือ
เว้ยค่อยๆเฮ็ดหัวหน้า
โอ้คนนี้หมองเปิดอยู่พี่
โอ้โอ
โอ้
ยเนาะเออ้ เพิ่นก็เฮ็ดหม้องเปิดให้ดีอยู่หั้นไปสีกซิไปสีก
กระดาษ เอากระดาษมาให้ นี่ไงปากกา
นี่ไงปากกาเอ้า
นี่นี่เซ็นให้พ่อต้นกับแม่จีนหน่อยค่ะ
จับให้หน่อยจะให้ จะให้ เซียนให้เซียนให้
ตรงไหนลูก
เอาคาถามหาเฮงเฮง
อืม
ตรงไหนลูก
เฮง
โอ้แค่ไปหนีบไปอย่างกลางตาราง
คาถามหาเฮงเฮงเฮง
ตรงไหนลูก เอ้ยมันไม่เห็น
เจ้าสื่อไหนดี ข้างหลังข้างหลังกว้างกว่าบ่ครับ ข้างหลังข้างหลังครับ
ตัวหนึ่งพ่อ
อันนี้ของพ่อ อันนี้ของแม่
โอ้ยนี่เอานี่ก่อนเดี๋ยวบ่ทันได้ฉีกอยู่นี่
อันนี้ให้พ่อนนท์ก่อน
ป้าเส้นค่าโตแล้วบ่
ใส่หาปลาผมด้วย
มันจังติดโตเนาะ
ใส่ว่าเหนียวผมด้วย
ข้างล่างด้วยบ่
หมานอยู่
บ่มา
ป้าเส้นหลายกว่าหมู่แท้
ทางหลังพร้อมป่ะ
เอาหน้าหลังก็สิก็สิได้เฮาก็สิได้บ่ได้แวงหลังเด้ข้างหน้าข้างหลังพร้อม
นี
ไปว่าน้ำบ่อาบได้ล่ะวะ
่ เนี่ย
ขอบคุณครับ
เอาให้พ่อน้ำนี่หลังหลังๆนี่ข้างใจข้างใจอ๊บ
ยานมันหลุด บ่อาบดอก
บ่บ่ได้ซักเลยเสียตัวนี้
นี่แหละ
นี่ของแม่ป่ะนี่
ห้ามซักเด้
ให้หาปลาหอมปลาขาวมาหาเฮง
ห้ามซักห้ามซักสิสิดึกออก
รวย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 
ถ้าเราสิใส่เราต้องซื้อตัวใหม่ใส่
ลงกรุงเทพรอบนี้ก็ให้มันหมานเด้อเฮาหมานสุผู้
เอาไปกินกันหลัง
มาเดี๋ยวก่อนลงกทม
สุคน หมานไปนำน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะอีหล่าพาหมานดอกไอ้ถุงค่ะ
มันไปนำกันครับ แม่นหยัง
แบบใด
ว่าหนาว่าหนาเกินปีหนึ่งละ
หึ
เที่ยงขึ้น
โอ้ย
อันไหน
บ่บ่จั่งเซ็นก็ได้จั่งเซ็นก็ได้จั่งเซ็นก็ได้เซ็น
เกาะเกาะเกาะลอย
ประมาณนี้ล่ะ
ก็ได้ดอก
ประมาณนี้ลูกประมาณนี้แหละ
ตีหนึ่งนี่แหละค่ะ
ไม่ไม่กไม่ไม่ไม่สว่างหรอกครับ
ข้อยคือว่ามันแฉบแท้
มันแฉบอยู่
มันแฉบ
มันแฉบทรงสิแฉบจักหน่อยอยู่เพราะว่าป๊าดโชคหมานก่อนลงกทมใช่ไหมครับพ่อต้นครับ
เอาเอาเงินให้ลูกแหมต้น
เอ้ย ใช่ละ
นี่นี่
เอา
อ่
โช
อันนี้สอง
า
คหมานก่อนลงกทม
ตัวลูก
สองตัวครับเฮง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 คือลูกสาว
ครับ เฮงๆปังๆ
ใส่เสื้ออุ๋งอิงแล้วขอให้เฮงกันทุกคนนะคะ
ไปด้วยกันนะครับ โอ้ยแม่นบ่เว้ยเบอร์เอ็ด
จะ
จักบาท
นะ
ตัวละสามร้อยห้าสิบจ้ะ
สามร้อยห้าสิบ ตัวละสามร้อยห้าสิบ
สองตัวจักบาทจ้ะ
แล้วตัวเท่าไรบุ
โอเค
โอเคสองตัวโอเค
เท่าไดจ้ะสองตัวจักบาทจ้ะ
นี
ป้าเฮาพ่อกับแม่ไปก่อนเด้อลูก
่ ไป บ๊ายบายลูก
บายจ้า
อีหลาเดินทางปลอดภัยนะจ้
บ๊ายบายจ้า
เป็นทางปลอดภัยหรอก
า
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพอกันมื้ออื่นจ้ะพ่อ
ไปพอกันญี่ปุ่น
จ้ะ
จ้า
เด้อ
จ้ะ
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย
อ่ะแต่มือไม่กิน
อันนี้ของหนูของพ่อบ๊ายบายไปไปเฮา
ไปขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับตอนนี้เราก็จะเดินทางต่อ
เดินทางต่อพี่น้อง ยาวๆยาวๆเลย
เอ้าพาข่อยเลาะอ่าบักเกี่ยวกาแฟเดี๋ยวนะ
เออ
แต่ได้กินแล้วเด้อเกี่ยวกาแฟหนูอยู่
โอ้บา
ได้เลย
ใส่อะ
เออโอ้
ลายเส้นพร้อม เอาก็ไปเส้นตัวหนึ่ง
โอ้ เอ้ยจังมาจังเซ็นก็ได้เพราะว่าเอามาทางรถบ่เป็นหยัง
เช็ดล้างห่านกัน
แม่นซั่นนั่นก็ได้
บ๊ายบายครับ
พี่น้องเบิ่ง
เดินทางครับ เดินทางพร้อมกันนะครับ
โอ้ยอยากโชว์
โอ้ยอยากโซโซลายเส้นลูกสาวอยู่ไสบุ
โชว์กล้าม กล้ามดาก
สีเดียวกัน สีเดียวกันครับเออเออเออโอ้เข้าใจว่าข่อยถ่ายกล้องบินอยู่เอาละพี่น้องสำหรับนี้ไปสมีครับเป็นเดินทางก่อนลงกทมครับ
ข้างหลัง
สวัสดีครับ บ๊ายบาย